สวัสดีครับครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับนำมาชม นะครับพระสมเด็จนะครับ แม่พิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ สวยงามทีเดียวครับนะครับก็องค์นี้มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากองค์อื่นๆ คือด้านหน้านี่จะมีการโรยหิน พระธาตุเม็ดพระธาตุลงไปบน หน้าองค์พระด้วยนะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยนะครับด้านหลังนี่เขาไม่ได้ลงไว้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู นะครับ ดูมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เขาด้านหน้าเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่ามีลักษณะพวกหิน ที่ เหมือนกับเราทุบไม่ละเอียดนะเนื่องจากเป็น เนื้อที่แข็งแกร่งนะครับ เนื้อที่แข็งนะครับ เป็น กลุ่มที่เป็นพวก บางท่านก็เรียกก้นคกรวมๆไปนะครับ เรียกว่าก้นคก นะครับแต่นี่พิเศษนะครับ จะมีลักษณะหิน นะครับ ที่เป็นเรียกว่าหินพระธาตุนะครับ มีผสมรวมอยู่ด้วยนะครับ กลุ่มทั้งกลุ่มรวมทั้งกลุ่มทั้งเม็ดพระธาตุด้วยนะครับ เม็ด สภาพ ไข่ปลาก็มีเม็ดไข่ปลาก็มีนะครับ แล้วก็กลุ่มพวกเหล็กไหล นะครับพุทธศิลป์แบบสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ สวยงามที่เดี๋ยวลองแกะจากกล่องนะครับ แกะจากกล่องมาให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นองค์ที่มีความพิเศษ นะครับ พบเจอค่อนข้างน้อย ลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะอย่างนี้ครับ เอกลักษณ์เฉพาะองค์เลย หัวแตกด้วยนะ ชอบแตก ชอบหลุดมือหลุดมือไม่ได้ครับองค์นี้ นะครับ นี่ครับทั้งหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ขอบตัดนะครับ เป็นลักษณะของ บล็อกพิมพ์หินนะครับ มาทางยุคปลายๆแล้วนะครับนี่นะครับแต่ว่ามวลสารเนี่ยนะครับ ผ่านสภาพผ่านการใช้มานะครับ คาดว่าก่อนหน้านี้น่าจะเป็นลักษณะของการแช่ทำน้ำมนต์ด้วยนะครับ พระองค์นี้นะครับจะมีลักษณะกร่อนแบบนี้ครับ เป็นพระที่ผ่านการทำแช่น้ำมนต์มาเนื้อจะเป็น ซุยๆเป็นเห็นเม็ดในด้านใน ผิวจะ มีคราบนวลค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ อีกแนวหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมครับผ่านกล้องขยายกำลังสูงครับ นะครับเห็นชัดไหมเอ่ย นะครับน่าจะชัดนะ โอเคครับจะเห็นว่าลักษณะเนี่ยเม็ดเนี่ยนะครับ เป็น รูปทรงที่แตกต่างกันนะครับกลุ่มแร่นานาชาติก็มีครับมีสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง นะครับหลากสีนะครับพวกนี้จะมีทั้งพวกดินโป่งแล้วก็ หิน ศิลาธิคุณนะครับซึ่งค่อนข้างจะแก่งเนื้อจะแก่งเมื่อแห้งแล้วนะครับเนื้อจะแก่งหินเลยแล้วก็เราตรงนี้จะเห็นเหล็กทั้งเหล็กไหล นะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นแร่เหล็กไหลเงินหยวงก็มีให้เห็นนะครับเดี๋ยวผมไปทีละจุดนะครับ จะเห็นว่าบางส่วนเนี่ยเนื้อไม่รวมตัวกัน นะครับสาเหตุที่เนื้อไม่รวมตัวกันน่าจะเกิดจาก ของแข็งอยู่ของแข็งของที่แข็งกว่านะครับไม่ละลายน้ำ นะครับนี่เหล็กไหลเงินยวงประหลอดอะไรก็มีนี่ครับเล็กๆไม่เล็กๆนะครับมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะครับอันนี้ เป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับสีฟ้านะครับที่อยู่ในดินโป่งก็มีครับ นะครับองค์ต่อไปเดี๋ยวถัดไปครับนี่ครับ นะครับประหลอดค่อนข้างเยอะด้านหน้าด้านบนเนี่ยนะครับแล้วก็เม็ดสันฐานนะครับพวกกลุ่มที่เป็นเม็ดพระธาตุนะครับ สวยงามทีเดียวครับตรงนี้ นะครับพระธาตุสวยงามบางจุดก็ออกสีเข้มนะครับ มีหลากหลายครับมีหลากหลายค่อนข้างจะหลากหลายทีเดียวตรงนี้มีทั้ง แป้งหอม กระแจะจันนะครับแป้งกระแจะจัน ก็จะออกสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเรื่อยๆเงี้ยครับบางจุดบางองค์ก็จะเห็นเป็นลักษณะเนี่ยครับ เศษผ้าไหมเศษจีวรนะครับผ้าไหมจีวรนะครับผ้าไหมที่ตามตำนานที่เล่ากันมานะครับแล้วก็จะมาเนื้อก็จะลักษณะไม่รวมตัวกันดีเป็นลักษณะของการ โรยไว้บนหน้าแม่พิมพ์เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังเราก็จะเห็นนะครับรายละเอียด เนี่ยครับ งั้นพวกชุดนี้ผลึกแคนไซต์นี่ขึ้นกันอย่างอิสระเสรีเลยนะครับ มวลสารก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นลักษณะของพระที่ผ่านการทำน้ำมนต์มาแช่น้ำมนต์มานะครับ มวลสารพวกเล็กๆก็มีครับมีสอเหลืองนะครับเช่นพระเกศาต่างๆครับในลักษณะของพื้นและหน้าของแคนไซต์เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะขึ้นเห็นชัดเจน นะครับส่วนไหนที่ละลายไปก็ละลายไปนะครับส่วนไหนที่อยู่ก็นะครับเห็นไหมใสเองกับเพชรเลย นะครับลักษณะแตกขึ้นมาเป็นกอกอเลยแล้วก็ปะปนกับกลุ่มที่เป็นพวกประหลอดนะครับนี่ฮะหลากสีเลยนะครับไม่ได้มีสีเดียวนะ มีสีอมสีน้ำเงินสีสนิมบ้างนะครับแล้วก็สีออกไปทางเหลือง พวกหยกเหลืองหรือพวก ดินสอเหลืองนะครับมีหลากหลายทีเดียวนะครับนี่ผมลองทดลองมาใช้ได้ 3-4 วันก็ เนื้อหารู้สึกดูเข้มขึ้นเลยนะครับดูเข้มขึ้นปกติก็เอาทดลองเอามาลองแขวนดู นะครับลักษณะพวกเม็ดพระธาตุนะครับเม็ดพระธาตุ ก็มีครับ เนี่ยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราชมด้านหลังครับ นะครับด้านหลังครับ ด้านหลังก็ไม่แตกต่างกันเพียงแต่ว่ามีน้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับมีน้อยกว่า ลักษณะที่เป็นเม็ดพระธาตุหรือเม็ดที่ไม่รวมตัวกันก็มีน้อยกว่า นะครับด้านหน้าก็ยังค่อนข้างเยอะนิดนึง นะครับแล้วเป็นพระที่มีความสวยงามนะครับทีเดียวครับ สภาพนี้ก็นะครับยังใช้ได้แล้วก็ถือว่ามีเห็นลักษณะของการใช้ชัดเจนนะครับการใช้กัน น่าจะ หลายแช่มาหลายปี นะครับใช้ทำน้ำมนต์นะครับบางองค์เขาเล่น ทางนี้เขาจะเอาไว้ทำน้ำมนต์นะครับผมเองก็ทำเหมือนกันนะครับบางทีถ้าเรารู้สึกไม่ดีไม่สบายแล้วก็ทำนะ มี ลูกเล็กเด็กแดงนะครับ แล้วก็ลองรักษาดูนะครับ ก็พวกนี้จริงๆแล้วในเปลือกหอยเองเนี่ยก็มีฤทธิ์มีผลทางยานะมีฤทธิ์ทางยานะครับไม่เชื่อลองดูนะ แต่ เอาเรื่องง่ายๆก่อนที่ท่านที่ท้องเสียเนี่ยนะครับ ท้องเสียอุจจาระร่วงเงี้ยนะครับแช่ทำน้ำมนต์แช่กินสัก3 มื้อ นะครับ3 มื้อก็จะเห็นผลเช่นกัน ต้องลองดู นะครับต้องลองดูไม่ลองแต่เดี๋ยวเนื่องจากสมัยนี้เนี่ย เรามียารักษาโรคอยู่แล้วนะครับมียารักษาโรคแล้วเข้าร้านหมอก็หาก็เจอ งั้นกระบวนการเหล่านี้ก็ปัจจุบันก็ลดน้อยลงนะแต่ก็ยังมีบางท่านนะครับที่ยังมีความเชื่อถือเรียงยังใช้อยู่ นี่ครับตรงนี้สวยเลยนะครับมีทั้ง2เม็ดเลยทั้งมีทั้งเม็ดออกม่วงอมชมพูครับสีฟ้าเข้มนะครับพวกแร่ รัตนชาตินะครับแร่รัตนชาติสวยงามครับ นะครับสีเขียวอ่อนก็มีนะครับพวก ว่านพุทธมหาว่าน108นะครับก็มีนะครับมีเกือบทุกองค์ครับมีมากมีน้อยเท่านั้นเองนะฮะ เนี่ยสีหินสีน้ำตาลพวกหินจาก หินนิราธิคุณนะฮะเส้นพระเกศานะครับเหล็กไหลไพ่ดำนะครับ แล้วก็จะมีหินเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับนี่ก็เหล็กไหลไพ่ดำนะครับเป็นชุดๆเลย ส่วนเหล็กไหลสีเงินยวงหรือตะกั่วเนี่ยนะครับกระจายตัวอยู่ทั้งองค์เลยครับนะครับเป็นเม็ดเล็กๆนะครับอันนี้เพิ่งแตกหน่อใหม่ครับใส มีแวววาวขึ้นมานี่ก็เป็นของเดิมนะครับ ลักษณะก็สวยงามทีเดียวนะครับโอเคนะครับ พอดูพอได้พอดูได้ <laughs> พอสวยงาม นะครับเดี๋ยวให้ชมทั้งหน้าด้านหลังครับลองชมภาพนิ่งๆกันดูบ้างนะครับ ไม่ต้องใส่กรอบเพิ่งใส่กรอบนะครับ ให้ชมกันให้เต็มภาพเต็มดูความสวยงามของพระองค์นี้นะครับ บางท่านก็อาจจะชอบนะครับแล้วแต่ครับนานาจิตตังนะสำหรับผมว่าดูแล้ว นะครับมีลักษณะของความเข้มขลังอยู่ในตัวนะครับ มีความเข้มขลังในตัวครับพระใช้อันนี้เขาใช้งานจริงนะครับใช้งานจริงด้านหลังก็จะมีลักษณะ ร่องรอยการคูดปากนะครับแล้วก็ร่องรอยการหลุดร่อนนะครับน่ามีผลมาจากการ แช่น้ำมนต์บ่อยๆนั่นเองแช่น้ำบ่อยๆนะครับมาทำน้ำมนต์บ่อยๆก็จะมีลักษณะนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง มีเพียงเท่านี้ครับสนใจเพิ่มเติมก็นะครับติดต่อได้ครับ ไฟล์ติดต่อสถานที่ติดต่อครับอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ